ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยจ้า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 
อะไรอะ
พยายามเข้าไปโอ้แจ็คเป็นคาร์บอย
เฮียอะไร
อะไรอ่ะแล้วมาถามผมทำไม ดู อย่า
แมว
โอ้5,200แล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดูเยอะดิ
เป็นพี่เป็นม้าเป็นม้า
เป็นยังไงไม่รู้แต่เต้นก่อน
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เป็นม้าเร็วเป็นม้า
เดี๋ยวมาเลย
คนที่เนี่ย
ทำอะไรทำเป็นคนดีพอโอ้
ดีอยู่แล้ว
หล่อแท้หล่อแท้ เดี๋ยวลองรถไฟส่งรถไฟมาดิเดี๋ยวเราไอ้เตมร้องให้
ดีดแล้วโดนเก็บโทรศัพท์เนาะ
ส่งรถไฟมา
เด้อจีน่าใครวะเย็ดเย็ดเย็ด
ส่งรถไฟมาแล้วเดี๋ยวให้เตร้องให้
เฮ้ยทางนี้ไปแล้วดิก๊อฟ
เฮ้ยโอ้โหไอ้ผมอีก อย่าดื้อดิ
ดีดี
พรุ่งนี้ไปงานปักคลองเลย
ไม่ต้องชวน เยอะแล้ว ครับ คาราบาวเว้ย
โอ้5,500ส่งของขวัญมาเยอะครับส่งของขวัญมาเยอะครับทุกคน
ยี่คนดูเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้คือดูคนเยอะเลย5 ทุ่ม คนดู5,000นะ5 ทุ่ม
5 ทุ่ม5,000เว้ย
เออ
อย่างวะนี่
อยู่ทำอะไรกันเนี่ยน่าจะนอนนะ
ใส่แว่นดิ
อะไร
เออน่าใส่แว่นว่ะ
เอ้ยล้ม
ไม่ต้องดู
ดูตาดูตา
หนีนั่นแหละค่ะ
ส่งของขวัญมาเลยครับส่งของขวัญมาเลยครับ คนกำลังใจเลยครับ
คนดูคนเยอะ
เขาเห็นจะ6,000แล้ว
ของจริง
โย่
วันนั้น
ไปขึ้นรถไฟ
รถไฟไปไปไป ไปนอนหนักอ่ะ
พี่ผมว่ามาเรื่อยๆแน่เลยว่ะ
ตีนกู
พี่ผมว่ารถไฟบ๊อบมาเรื่อยแน่เลย
โอ้ยเขากระบิด
มาอีกมาอีก
ว่ามาจริงดิ
เมื่อกี้พี่เจมส่งมานะ
จริง
เจนนี่
พี่เจนะ
โอ้อ่านกินไม่ออกดูบัง เย้
ไม่ยิ้มได้เด้เขาอ่ะ เย่
ในไลฟ์ทักบอกว่าไออาร์มดูอ้วนขึ้น
อ้วนจริง ดูพุง
รถไฟอะรถไฟสี
โอ้รถไฟมาขบวนเดียวเอง
แน่แน่แน่ให้ผมร้องกันใช่ปะ เฮ้ย
แจ็คเป็นกาบอยออกเป็นมึงหน้าขึ้นดอย
วันนี้ไม่ต้องเสิร์ฟในไลน์นะดูในไลฟ์ได้เลยเนี่ย
กู6,000เร็วเฮ้ย
อุ้ยบางดังเกินไปเร็ว
เขามาดูพวกมึงไม่ดูกู